สวัสดี mentor ทั้งสามนะครับผมขอเริ่มกฎกติกาเลยดีกว่า ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ถ้า mentor สนใจผู้เข้าแข่งขันคนไหนให้ยก Modeling Book ขึ้นมา แต่ถ้ามี mentor ยก Modeling Book ขึ้นมามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปสิทธิ์ในการเลือกจะอยู่ที่น้องเขา ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดมียี่สิบแปดคน เลือกได้แค่ห้าคนนะครับ พร้อมหรือยัง
ค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรามาเริ่มกันดีกว่าครับคนแรกครับ ลิลลี่ครับ
ก็ ขาสั่นมากเลยค่ะแบบยืนไปยืนแล้วแบบเหมือนมันจะล้มก็สั่นพาพาพาอย่างเงี้ย
อืม น้องคนนี้อายุสิบสามนะ
สาม
ใช่ไหม
ใช่ที่มากรุ๊ปแรกเลยเมื่อวาน
ใช่
คนแรกเลย
รูปต่อไปครับ
สวยขึ้น
จริงแต่งแล้วสวยมาก
สวยดูไม่ดูไม่อายุสิบสามเลยอ่ะ
ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วครับ
ผมสวยมาก
เอาละครับน้องลิลลี่ mentor เลือกคุณสองคน พวกคุณต้องสู้กันเองแล้วนะ
เมื่อวาน ตอนที่พี่เห็นหน้าน้องนะคะตอนไม่แต่งหน้าก็เด็กนะคะแต่ว่าพอแต่งหน้าแล้วดูสวยมากเลยค่ะแล้วพี่คิดว่าน้องไปได้ไกลแน่นอนถ้าอยู่ทีมพี่นะคะทีม บี ค่ะ
สำหรับน้องลิลลี่นะคะน้องมีความ mature มากกว่าสิบสามเยอะมากพอพี่เห็นแค่นั้นอ่ะพี่รู้เลยว่าพี่ใส่อะไรเข้าไปในตัวน้องอ่ะน้องจะทำได้ดีมาก
ก็ในใจตอนแรกหนูคิดว่าพี่เกดเขาจะยกหนูเลือกพี่เกดอยู่แล้วค่ะพอเปิดประตูออกมามีพี่บีกับพี่คิดที่ยก หนูเลือก พี่บีค่ะ
น้องลิลลี่อยู่ทีม บี ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผ่านเข้ารอบสิบห้าคนครับ
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมากๆมากๆทั้งวันเลย
งั้นคนต่อไปนะครับเจสซี่ครับ
น้องดีมาก
อืม
เผ็ดมาก
สวยค่ะ
ว้าว
สวยมาก
สวยที่สุด
สวยจริงๆ
เจสซี่เนี่ยอยากได้มากอยากได้มากๆเลยอะสวยมาก
Mentor ทุกคน เลือกน้องนะครับ เพราะฉะนั้น mentor ต้องสู้กันเองแล้วนะครับ
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง พี่รู้เลยว่า น้องเนี่ย ต้องไปไกลแน่นอนถ้าน้องอยากจะอยู่ในวงการนี้ยาวนานไม่ใช่แค่นางแบบอย่างเดียว แต่เป็นนักแสดงด้วยต้องอยู่ทีมพี่ลูกเกดเพราะว่าพี่อะ อยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
พี่ลูกเกดอยู่มา ยี่สิบสาม ปี พี่อยู่มา เจ็ด ปี แต่พี่ทำทุกอย่างที่พี่เกดทำหมดหมดแล้ว
น้องคือ love at first sight ของพี่ เห็นครั้งแรกคือใช่ แล้วพี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ๆทั้งสองคนได้พูดนะคะพี่เองก็ได้ทำมาทุกด้านแล้วเหมือนกัน
แล้วเขาอยากได้เราขนาดนี้เลยเหรอเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นจริงหรือเปล่าทั้งสามคนเลย <sighs> ดีใจมากค่ะ เจสซี่ขอเลือก ทีมคริสค่ะ
ยินดีด้วยครับทีมคริสครับน้องเจสซี่ครับ
พี่ไม่คิดว่าน้องจะเลือกพี่เลยขอบคุณมากค่ะ น้องคือ The Face ของพี่
ขอบคุณค่ะ
น้องคะน้องอายุสิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรตอนที่พี่อายุสิบหกพี่ก็เคย ผิดพลาดเหมือนกัน
พี่ลูกเกด พี่ลูกเกดไม่เป็นไรค่ะเข้าก่อนเข้าทีหลังไม่สำคัญดูปัจจุบันนะคะน้อง
ไม่เป็นไรน้องชีวิตคนเรามันตัดสินใจผิดก็เอาไปเป็นประสบการณ์แล้วกันนะคะ ปีหน้าหนูมาใหม่ก็ได้ค่ะ ชุดสวยนะ ดูดี
เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วนะฮะ ยกครับ ดีใจด้วยนะครับได้อยู่ทีม B ครับ
บีเนี่ยเป็นคนที่ทำการบ้านอันนี้พี่รู้เลยนะเขาจะ research เขาจะอะไรเยอะเขาจะเงียบพี่ว่าเขาน่าจะแบบแอบร้ายนิดๆแบบเงียบๆอะ
จริงๆพี่เกดเป็นไอดอลของบีนะคะ แต่งานนี้คือการแข่งขัน ก็ต้องดูค่ะว่า ใครจะอยู่ใครจะไป